AI Love You หนัง Original Netflix of Thailand เรื่องล่าสุดที่ใช้โอกาสในการครบรอบ สิบ ปีของหนังเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก หนังที่เล่นโดยใบเฟิร์นกับมาริโอ ซึ่งสองคนนี้เนี่ยก็มาแสดงนำในหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับ มาเป็น point หลักในการโปรโมท คุณหวังอะไรจากหนังเรื่องนี้ครับ เรื่องราวความรักระหว่างคนกับ เอ ไอ สุดแสนจะลึกซึ้ง เช็ค ฉากโรแมนติกหวานซึ้ง เช็ค งาน ซี จี ระดับเทพเจ้า เช็ค fan service ship ระหว่างใบเฟิร์นกับมาริโอ เช็ค ที่กล่าวมาทั้งหมดคุณเช็คได้หมดเลยครับ แต่เช็คขาดนะ คุณแม่งจะไม่ได้เห็นอะไรที่แม่งน่าตื่นเต้นจากหนังเรื่องนี้เลยนะครับ นอกจากหัวนมมาริโอ
นี่ไง สีชมพูอะ
ซิกแพคสวยดีนะ แต่น่าเสียดาย นายมันเหี้ย
ก็เอาเป็นว่าถ้าให้พูด review สั้นๆเนี่ยก็อย่างแรกนะฮะ บทมากครับ โดยเฉพาะกับ dialogue พวกบทพูดเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่คนปกติเขาพูดกันเลยครับ การแสดงเนี่ยมันก็แปลกๆมากนะครับ น่าจะเป็นผลมาจากบทครับ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยมันดูประดับประเดิบครับ และก็ในหลายจุดเนี่ยมันดูไม่เข้ากับบริบทของเรื่องเลย ตัวบทมันมีความขัดแย้งในตัวมันเองสูงมากๆฮะ งาน ซี จี เนี่ยก็เหมือนจะดีนะ ดูเนียนตา แต่ถ้ามองดีๆ มันคืองาน ซี จี ที่ลวกมากครับ เหมือนแค่ทำ ซี จี แค่ชิ้นใหญ่ๆที่คนดูจะมองเห็นชัดๆเนี่ยให้ดีที่สุดครับ และที่เหลือเนี่ยก็เทงานหรือไม่ก็ลวกไปเลย อย่างเช่นสังเกตง่ายๆครับ ฉากตึกเนี่ยมันจะดูเป็น ซี จี แค่ตึกที่เป็น เอ ไอ เว้ย ที่เหลือเนี่ยมันคือตึกธรรมดาเลย คือไม่ได้เก็บงานเลยอะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันส่งผลให้ธีมโลกอนาคตของหนังที่มันพยายามจะเล่าเนี่ยมันดูย้อนแย้งในตัวมันเองมากๆนะครับ คือในขณะเดียวกันที่เทคโนโลยีหลายๆอย่างมันดูพัฒนามากๆ แต่ขณะเดียวกันรอบข้างมันกลับดูโกโลโกโสแล้วก็แบบด้อยพัฒนามากๆนะครับ ดนตรีประกอบงานภาพดูผิวเผินอาจจะดูดีนะฮะ แต่เมื่อเราเนี่ยมานั่งดูจริงๆแล้วมันเป็นงานที่ขาดการขัดเกลามากๆครับ ดนตรีที่ใส่มาเนี่ยไม่ค่อยถูกจังหวะ แล้วก็หลายๆช่วงเนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยเข้ากับหนังเท่าไหร่นะครับ งานภาพแสงการย้อมสีเนี่ยมันดูแปลกมากๆนะฮะ อย่างเช่นฉากห้องในออฟฟิศในตอนเช้าครับ เราควรจะมีแสงที่ส่องเข้ามากับบรรยากาศในห้องที่ถ้ามันมีสีจากจอ หรือว่าพวกแสงจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันก็ควรจะเป็นสีอ่อนๆครับ แต่อันเนี้ยหนังมันเลือกที่จะย้อมโทนม่วงชมพูแดงอย่างกับว่าเราเนี่ยนั่งอยู่ในผับนะครับ ไม่ใช่ออฟฟิศ แล้วก็ยังมีอีกหลายจุดนะฮะที่มันทำออกมาแล้วมันดูแปลกมากๆนะครับ สิ่งเดียวที่ผมชอบจากหนังเรื่องนี้เนี่ยก็คืองานออกแบบเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมครับ ซึ่งบางอย่างมันดูแล้วก็ว้าวดูดีโอเค แล้วก็เป็นสไตล์ที่ผมชอบนะฮะ ก็เป็นจุดที่ทำให้ผม enjoy ได้นิดเดียวนะครับ ส่วนทางด้านนักแสดงเนี่ยผมคิดว่าเขาทำดีแล้วนะครับ แต่บทเนี่ยมันไม่ได้ส่งให้การแสดงของเขาเนี่ยออกมาได้มากพอนะครับทำให้ทุกอย่างมันดูเละเทะไปหมดนะฮะ ก็ถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากดูเพื่อเอาไปผ่อนคลาย ดูแบบไม่คิดอะไรเนี่ยก็อาจจะบันเทิงได้นิดหน่อยนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยนี่คือหนังไทยของ Netflix ที่ที่สุดตั้งแต่เคยดูมาเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยที่ผมสามารถ enjoy กับมันได้นะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันดูขัดแย้งกันในตัวมันเองสุดๆนะฮะ แต่ถึงอย่างนั้นนะฮะ อย่างน้อยหนังมันก็สอนผมครับ มันสอนว่า ให้ผมเนี่ยรู้จักคุณค่าของเวลาครับ แทนที่ผมเนี่ยจะเอาเวลามานั่งดูหนังเรื่องนี้นะครับ สู้เอาเวลาไปนอนแม่งยังจะดีกว่า ศูนย์จุดห้า เต็ม สิบ จากทางเราครับ และนี่คือรีวิวสั้นๆ จาก SitToSee Movie Fanpage สวัสดีครับ